เชื่อไหมว่าตัวเราเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราสนิทด้วยที่สุดค่ะ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรามีชีวิตแค่ตื่นมาไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน แบบนี้ค่าเฉลี่ยของเราก็คือความว่างเปล่าหรือเปล่าคะคำตอบคือไม่ค่ะ กฎข้อนี้จะยังทำงานอยู่เสมอค่ะ ไม่ว่าเราจะมีเพื่อนหรือเราไม่มีเพื่อน เพราะว่าค่าเฉลี่ยเหล่านี้ค่ะ มาจากสิ่งที่เราเสพ สิ่งที่เราดูในแต่ละวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปดราม่า การฟังเพื่อนนินทา หรือว่าการหาพอดแคสต์ฟังระหว่างขับรถ ทุกสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยของเรา และแอนอยากบอกเลยว่าตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าโชคดีมากๆเลย ที่เราสามารถจะคัดกรองเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยผ่านสิ่งที่เราเสพสิ่งที่เราดูในแต่ละวัน ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราก็อาจจะลองหาเพจที่เป็นพลังงานบวก ถ้าเราอยากจะได้ความรู้ เราก็แค่ฟังคลิปที่ให้ความรู้ สิ่งเหล่านี้สุดท้ายจะกลายเป็นเพื่อนสนิทของคุณ และมันจะเกลานิสัยของคุณ ให้คุณเป็นแบบนั้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณกำลังเสพสิ่งที่เป็นดราม่าหรือว่านินทานะคะ ลองสังเกตนิสัยของคุณดีๆนะคะ ว่าคุณจะติดนิสัยเหล่านั้นกลับมา นั่นแหละค่ะ มันกำลังสร้างตัวตนของคุณขึ้นมา เพราะตัวตนของคุณในอนาคต จะเป็นค่าเฉลี่ยของคอนเทนต์ที่คุณเลือกดูในวันนี้ค่ะ ถ้าอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ก็ลองเสพสิ่งที่เป็นประโยชน์ตัวเองนะคะ บิวไปด้วยกันบิวไปนะคะ